ทุกคนคะวันนี้นะคะหนูอ้อมพาทุกคนมาที่ร้านส้มตำป้าอ้วนทุกคนพาทุกคนมากินเมนูเด็ดเมนูแนะนำเลยที่มาร้านนี้ต้องสั่งนะคะนั่นก็คือตำบักตองบ้านเฮาหรือว่าตำหมักกระท้อนเนาะพี่น้องนี่เลยที่ร้านเพิ่นก็จะมีหลายอย่างมากเลยนะกับข้าวนะคะมีไก่ย่างหมูย่างนะคะตับไก่อุ้ยดูสิย่างกันใหม่ๆร้อนๆเลยนะทุกคนนู่นค่ะกำลังตำยังคะน่ะ
ตำกระท้อนจ้า
กำลังตำกระท้อนนะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูด้านในกันบอกได้เลยว่าร้านนี้ทุกคนแซ่บมากตำตำบักตองคือแบบแซ่บแห้งนี่มักตองกะใหม่ๆสดๆสั่งมากกูมือเลยแม่นบอกคะ
จ้าไปเอามาเมื่อวานนี้จ้ะ
โอ้ย
มันจะเป็นกระท้อนห่อ
ที่ขาดไม่ได้เลย
มีมะเขือพวงมะแขวน
เนาะ ที่ตำมะเขือพวงมะแข้งนี่อุ้ยเธอเธอเธอมานี่มาฝั่งนี้ดูสิพริกพริกกับมะเขือพวงนี่ต้องตำให้มันแหลกๆเข้ากันตอนแรกเลยแม่นบ่คะ
จ้า ค่ะต้องตำพริกแล้วก็ใส่มะเขือพวง
อันนี้ก็เป็น ปลาร้า อุ้ยปลาแดกก็หอมหอมค่ะอุ้ยน้ำลายแตกว่าไปน้ำกับน้ำลายแตกไปน้ำร้านเปิดมาจักปีแล้วคะนี่
โอ้ร้านบ่โอ้เป็นยี่สิบปีแล้วได้
ยี่สิบปีแล้วเปิดร้านมายี่สิบกว่าปีแล้วเปิดทุกวันไหมคะร้านมีวันหยุดไหม
ร้านที่จ้ะ จ้า ร้าน ก็จะมีวันหยุดบ้างจ้ะถ้าไปธุระหรือไปอะไรก็จะหยุด
อ๋อแต่ว่าไม่ได้มีฟิกตายตัวว่าหยุดวันอะไรเนาะแสดงว่าเปิดเกือบทุกมื้อเลยยกเว้นมื้อที่มีธุระ
จ้ะ ไม่ ใช่ จ้ะ จ้ะ
คันมาเห็นบ่เปิดร้านก็แสดงว่าปิดด้วยค่ะ
<laughs> แมน
หรือว่าจะโทรมาถามก่อนก็ได้เนาะโทรสั่งได้มีเบอร์ให้โทรสั่งด้วยนะทุกคน
ค่ะ มีค่ะศูนย์เก้าแปดค่ะสองสองห้าสี่สี่เก้าสี่จ้า
ศูนย์ เก้า แปด สอง สอง ห้า สี่ สี่ เก้า สี่นะคะโทรมาสั่งก่อนได้เลยขายครกแล้วเท่าไหร่คะตำหมักต้อง
จ้า ตำกระท้อนโคกละเจ็ดสิบจ้า
ตำหมักต้องครกละเจ็ดสิบบาทส้มตำก็มีนะทุกคนตำปูปลาร้าตำไทยตำมั่วตำป่ามีหมดเลยใครที่อยากทานก็มาทานร้านนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปลองชิมกันนะทุกคนเอามาดูก่อนหยั่วหยั่วให้มันเข้ากันอืม
จ้า มีค่ะ ก็เสร็จแล
เป็นตาแซ่บ
้ว
เสร็จแล้วเรียบร้อยปกติไม่มีกินอยู่ร้านใช่ไหมคะ
ไม่มีจ้ะ
โอเคนี่เลยทุกคนขวดใส่จานละค่ะโอ้ยตำหมักตองจานนี้ราคาเจ็ดสิบบาทนะทุกคนปาดยั่วๆสับๆเลยจ้าโอ้ยเป็นตาแซ่บแห้งหอมมากเลยเธอหอมปลาร้ามากนี่ได้แล้ว
ต้องอร่อยก็ต้อง
ได้แล้วค่ะแล้วก็
จะโรย
ที่เด็ดก็คือจะต้องโรยถั่วใช่ไหมคะ
กรอบค่ะ
โรยถั่ว ว้าว แล้วก็จะเป็นปลากรอบ อันนี้คือเป็นสูตรของทางร้านเลยคือต้องมีโรยถั่วกับปลากรอบ
ค่ะ แต่ถ้าซื้อกลับบ้านก็จะมีแยกใส่ถุงให้ต่างหากไปโรยเอา
อ๋อ นี่เลยทุกคน น่าอร่อยมากเลยค่ะ บอกก่อนเลยนะคะว่าที่ร้านยังไม่มีบริการนั่งทานที่ร้านเนาะ เราต้องซื้อกลับบ้านเท่านั้นนะคะ อันนี้แบบขอเพิ่นอยากซิมแห้งอดใจบ่ไหวเนาะค่ะ ทุกคนดูมีปูด้วย มีปูมีแบบหมักต้องหมักแข้งบ้านเฮาปลากรอบ โอ้ยเบาไปน้ำหนูออมกับน้ำลายแตกน้ำลายแตนไปน้ำเนาะค่ะอืมใส่บักทั่วดินคือแบบให้แบบจุกๆแน่นๆเลย จานนี้เจ็ดสิบบาท คุ้ม ทุกคนบอกเลยคุ้มจานใหญ่มาก เป็นตาแซ่บแห้ง มา มาซิม ซิมเลยค่ะ ซิมเลย อืมหมักต้องอ่ะไม่เปรี้ยวมาก แล้วตำก็จะตำออก รสชาติหวานนิดนึง กินกับปลากรอบกินกับถั่วคือแบบแซ่บเลยเธออืมดีมาก สีสันจัดจ้านอืมอร่อย กินตำบักตองเขาว่าต้องกินง่ายมานำแต่ว่าบ่ให้อื่นเม็ดมันหวานหวานโอ้ยแซ่บแซ่บแห้ง ทุกคน ใครอยากตามมากินนะ ที่ร้านส้มตำป้าอ้วน ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับร้านหมูกระทะดาดดีนะคะ เส้นแมคโครกกส้มโฮงเนาะ ร้านเปิดทุกวันยกเว้นวันที่มีธุระนะคะ เปิดตั้งแต่จักโมงคะ
ประมาณโมงครึ่งค่ะ
โมงครึ่ง
ค่ะ
ป๊าบหอดจักโมงจ้ะนี่
ประมาณสี่โมงเย็นห้าโมง
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งจนถึงสี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็นเลย ใครอยากตามมาตามมาได้เลย เดี๋ยวน้องอ้อมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้โพสต์นี้เลยนะคะ ทุกคนรับรองว่าแซ่บมากตามมากินกันเยอะๆนะคะ